กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมสายฟรีที่ใช้เหรียญโกนะครับลุ้นรับในส่วน skin ปืนฟรีๆทำยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับตอนนี้หลุดมาจากเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายเซิร์ฟเลยแหละนะครับพี่ได้มาจาก IG ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเลยนะครับในส่วนกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับจะเป็นกิจกรรมอะไรรับยังไง skin ปืนยังไงอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมมาก่อนอื่นแน่ๆนะครับกิจกรรมท่าทางนะครับที่พี่เต้นอยู่เมื่อกี้ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ในส่วนตู้สุ่ม 8 ทีการันตีไอเทมนั่นเองครับพร้อมกับชุดใหม่เลยนะครับนี่โคตรเท่นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่แต่พี่มีแล้วนะครับใครที่อยากสุ่มนะครับก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับแล้วก็ใครหมดกี่เพชรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับตู้สุ่ม 8 ทีการันตีไอเทมนั่นเองแล้วก็สำหรับ กิจกรรมสายฟรีนะครับตอนนี้อัปเดตมาเยอะแยะมากมายจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นท่าทางนะครับลงเล่น 10 รอบนะครับในส่วนท่าทางตรงนี้นี่เป็นไงเท่ปะ ดูโคตรเท่นะครับท่าทางฟรีๆนะครับแจกฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับจะแจกในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผม 19 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับลงเล่นครบ 10 รอบรับฟรีๆไปเลยนะครับแล้วก็จะมีภารกิจเก็บโทเค็นนะครับนี่เลยนะครับลงเล่น 15 นาที 1 โทเค็นนะครับผมเล่นกับเพื่อน 1 รอบ 1 โทเค็นแล้วก็กำจัดศัตรู 5 คน 1 โทเค็นนั่นเองนะครับ refresh ทุกวันเลยนะครับผมเนาะในส่วนนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมแรกนะครับผมในส่วนแหวนแต่งงานนะครับล่ม airboard นะครับกระเป๋านะครับนี่นะครับ Pink Dragon Pink Dragon นั่นเองนะครับนี่นะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วน ชุดนะครับชุดตัวนี้เห็นไหมเยอะแยะมากมายเลยก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับจะเริ่มในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีอะไรอีกเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับแล้วก็จะมีเก็บโทเค็นตัวนี้นะครับเก็บโทเค็นหัวใจครับตามที่พี่บอกเห็นปะนะครับนั่นแหละเก็บโทเค็นหัวใจโอ้โหพี่เดาถูกจริงๆนะครับในส่วนนี้นะครับเก็บโทเค็นหัวใจเพื่อจะมาแลกของในช่องช่องไหนอะช่องนี้นะครับนี่นะครับแลกได้ในวันที่ 14 นะครับส่วนหาโทเค็นหาได้วันไหนนะวันที่ 14 เหมือนกันนะวันที่ 14 เหมือนกันก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมสายฟรีมีอะไรหรือเปล่าพี่เลื่อนดูก่อนนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้คือเริ่มวันที่ 9 นะครับกุมภาพันธ์นะครับกิจกรรมบีดนะครับผมนะทำภารกิจรายวันรับโทเค็นตัวนี้นะครับปลดล็อกแผ่นเสียงทั้ง 4 และเอฟเฟกต์ทั้ง 8 ให้ครบนั่นเองนะครับแต่ละการปลดล็อกรับของรางวัลพิเศษก็จะมี 4 อย่างตามนี้เลยนะครับโอ้โหเท่จัดๆเลยนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆส่วน skin ปืนฟาร์มัสนะครับจะสามารถรับได้ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ login ให้ครบ 8 วันแจกไอเทมฟรีก็จะมีบัตรสร้างห้องคราฟแลนด์นะครับแล้วก็จะมีตั๋วโก้นะครับผมมี ตั๋ว Diamond Royale นะครับมี skin ปืนฟาร์มัสถาวรนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นี่อยู่ตรงนี้ กิจกรรม Squad Beat ตอนนี้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะนี่เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอบอกก่อนรางวัล login ก็จะมีในส่วนกระเป๋าตัวนี้นี่นะครับ login วันที่ 12 เวลาตี 4เป็นต้นไปนะครับรับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะมีเอฟเฟกต์ด้วยอย่างสวยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนทางด้านนะครับของฟรีไม่ว่าจะเป็นชุดไม่ว่าจะเป็น skin ปืนขอดถาวรนะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีตาตัวนี้นะครับผมมีชุดผู้หญิงนะครับฟรีๆนะครับส่วน skin มอไซค์เนี่ยนะครับก็คือสามารถเอาเพชรซื้อได้เลยนะครับหรือว่าจะไม่รู้ว่าดาวแรกได้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะครับถ้าถึงเนาะถ้าถึง 91 นะครับก็ต้องรอดูเหมือนกันนะครับว่าจะแลกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่มาตอบให้ในส่วนนี้นะครับผมทีนี้ เล่นยังไงมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมเนาะก็คือเล่นง่ายๆเลยนะครับด่านหนึ่งเราก็กดเข้าไปเริ่มต้นแต่เราต้องมีโทเค็นบีดกันก่อนนะครับผมตอนนี้พี่ไปด่าน2ละมาเวลากดเล่นก็ง่ายๆเราดูเป้าหมายก่อนเขาต้องการอะไรนะครับเขาต้องการสีชมพู35นะครับต้องการสายฟ้าสีฟ้าเนี่ย30นะครับมากดเริ่มต้นไปนะครับมันจะเข้าไปในตัวเกมแบบนี้เขาต้องการอะไรสีฟ้าสีชมพูใช่ไหมอ่ะสีฟ้าเยอะกดสีฟ้าไปก่อน โอเคจากนั้นกดปุ๊บ มันถ้าเป็นกลมๆแบบนี้มันจะกินสีเดียวกันนะครับจากนั้นอ่ะสีชมพูปุ๊บนี่มันจะรวมเป็นก้อนนะครับแล้วก็กดกินสีเหลือเท่าไหร่ เหลือ2โอ้โหเอาสีม่วงออกไปก่อนปั๊บเหลือ2ปุ๊บเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับโบย่าเราก็จะได้ดาวมานะครับผม ดูได้กี่ดาว3ดาวเรียบร้อยนะครับได้ไหม เล่นได้อีกนะครับมาอันนี้คือเขาต้องการสีชมพู35แล้วก็สีฟ้า35นะครับผมไป เริ่มมาเลยสีชมพูก่อนปาดไปนะครับปึ๊บปาดไปนะครับเอาสีชมพูมานะครับแล้วก็สีฟ้านะครับปาดไปนะครับปาดไปเอาปาดผิด โอเคแล้วก็สีชมพูยังไม่ได้เอาสีนี้ไปก่อน สีฟ้าเฮ้ยทำไมมันน้อยจังอะนะครับผมเนี่ยยิ่งเรากดเยอะเท่าไหร่นะครับผมอันนี้มันจะลดลงเรื่อยๆการเคลื่อนที่จะลดลงเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ดาวแล้วก็แพ้มีสูงนะครับเราต้องรีบนะครับเก็บสีให้ครบมันเองนะครับผมอ่ะ3อันโอ้โหไม่มีสีอันเลยอ่ะ สีฟ้าไม่มีอีกโอ้โหน้อยจัด อ่ะสีชมพู เฮ้ยโอ้โหจะหมดแล้วเหรอ10 ครั้งสุดท้าย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไหวปะ ไหวปะวัยรุ่นเหลือ6 ครั้งไหวปะ เฮ้ยไหวปะเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอีก4 อันเฮ้ยได้ปะ เฮ้ย2 อันเฮ้ยเกือบไม่ได้เอ้ยเรียบร้อยโบย่า นี่ครับผมดูซิว่าจะได้กี่ดาวนะครับผมโอ้ได้ดาวเดียวเห็นไหมยิ่งเราเหลือน้อยเท่าไหร่เนี่ยแบบว่าเราแบบจะหมดอยู่แล้วเนี่ยดาวก็ยิ่งได้น้อยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าใครที่ไม่อยากเล่นนะครับโอ้ไม่อยากเล่นอยากได้ดาวเฉยๆนะครับเรากดสามารถกดข้ามได้เลยนะครับนี่กดข้ามได้1ดาวนั่นเองนะครับเราต้องใช้2โทเค็นนะครับเพื่อจะแลก1ดาวมานั่นเองส่วนด่านต่อไปเห็นไหม ต้องการสีม่วง 30 สีฟ้า 50 สี เหลืองอีก 20 นั่นเองนะครับเราก็ต้องทำให้ครบนะครับยิ่งทำครบไวยิ่งดีนะครับเราจะได้เต็มทั้ง 3 ดาวนั่นเองนะครับพอเราได้ดาวมา 7 แบบนี้นะครับหรือว่าใครได้เยอะกว่านี้ เราสามารถนะครับนี่เลยนะครับกดแลกในตรงโดนตรงนี้นี่เห็นป่ะเนี่ยนะครับผมเนี่ยมันก็จะแลกได้เอากดแผ่นเสียงไว้ก่อนนี่เรียบร้อยสวมใส่ไปเลยละกัน นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม Squad Breach ที่อัปเดตเข้ามาใหม่พี่รีวิวเข้ามานี่แหละพี่รีวิวไว้ในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาเรามาดูในส่วนกิจกรรมนะครับที่ใช้เหรียญตัวนี้นี่เหรียญโกตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับแลกยังไงไปเราไปดูกันนะครับก็หลุดมาจาก IG ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่พาไปเล่นในเซิร์ฟนอกมันจะเล่นยังไงนะครับอันนี้คือหลุดมาจาก IG นะมีลูกซองฟ้ามีทอมสันมี XM8 นะครับเนี่ย4 skin เลยนะครับมันจะมาแบบนี้เห็นปะ ใช้เหรียญโกนะครับผมย้ำว่าเป็นเหรียญโกนะครับใช้ว่าเป็นเหรียญโกแต่อันนี้พี่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไหนนะอันเนี้ยนะครับที่เป็นลูกซองฟ้าเนี่ยนะครับมันได้3วันปะ3วันนะครับ3วันประมาณนี้นะครับแต่เซิร์ฟนอกมันเป็นแบบนี้ครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนี่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมี มันจะมี skin ปืนตัวนี้นี่ นะครับ M4A1 นะครับหรือ MP40 หลอน MP40 ไอ้บ้า จำชื่อปืนไม่ได้โอเคประมาณนี้ทีนี้พี่มีอยู่ 3,500 ใช่ไหมมาเรากดไปเลยนะครับครั้งแรก250มาได้อะไรเอ่ย ปุ๊บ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 เย้ได้อยู่นะได้สเปซได้สเปซเฮ้ยหมายความว่าเราก็ได้เปิดได้หลายกระบอกเลยแบบนี้ เย้มีถาวรปะมีถาวรปะมีถาวรปะ เย้3วันเอ้ย เย้ โอ้โหไม่มีถาวร มีถาวรปะโอ้ยยิ่งแพงอุ้ย1,000 1,000หมดแล้วโอเคประมาณนี้วิธีเล่นก็เล่นง่ายๆประมาณนี้แหละนะครับเราส่งไปเรื่อยๆมีถาวรด้วยนะนี่ดูดิ มีถาวรด้วยเฮ้ยไม่ธรรมดาดูดิเนี่ย XM8 ถาวรเฮ้ย นึกว่าไม่มีถาวรมีถาวรด้วย แล้วแบบใช้เหรียญโกด้วยนะที่ประเด็นที่สำคัญน่ะไม่ได้ใช้เพชรนะฟรีนะของฟรีนะจ๊ะ ของฟรีนะ XM8 ถาวรนะตึงนะตึงนะเนี่ย มี7วันแล้วก็ถาวรนะตึงนะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับใช้เหรียญโกในการสุ่มรับฟรีๆนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขออภัยความเสียงดังกันด้วยนะเพราะว่าพี่จัดงานบวชนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ